ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเขาสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้นำพาพี่น้องมา หาอยู่หากินนะครับในดงในป่านะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไป เลาะเก็บผักกูดนะครับตามร่องตามคลอง ที่อยู่ในป่าในดงนะครับ เดี๋ยวมาเก็บผักกูดนำกันนะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเก็บผักกูดยอดงาม ยอดอวบนะครับเดี๋ยวไปดูนำกันครับผม ครับผมผักกูดยอดงามนะครับ เป็นผักกูดที่ อยู่ในป่าในดงนะครับ ผมก็เคยมาเฮ็ดคลิปหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับการเก็บผักกูดนะครับ ครั้งนี้ก็อีกหนึ่งครั้งนะครับ การ หาอยู่หากินในป่าในดงนะครับเก็บผักกูด ยอดแง่งามนะครับ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้หลากหลายเมนูนะครับ มาจะไปผัดผักกูดนะครับ เอาไปย่ำผักกูดก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเมนูผักกูดผัดน้ำมันหอยเนี่ยแซ่บคักนะครับผม โดยเฉพาะผมเองนี่มักคักนะครับ แล้วก็มักย่อยน้อยๆจังซี่นะครับเนี่ย เฮ็ดผักกูด เอาไปเฮ็ดผักกูดผัดน้ำมันหอยแซ่บนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยครับ นะครับปลาผักกูดปลานี่นะครับ ยังบ่ได้ถางไว้ดีปานใดนะครับผม แต่ว่ายอดออกดีนะครับนี่ งามนะครับ บางยอดก็ยาวนะครับ บางยอดก็ยังสั่นอยู่นะครับผม นี่ ยอดแบบนี้ลำสั้นนะครับนี่ผมมักยอดแบบนี้นะครับ นี่ ไปผัดแซ่บนะครับล้างกันดีผัดนะครับ งามคักนะครับผม ผักกูดผักป่านะครับ ผักที่อยู่ในป่าในดง ปลอดภัยจากสารพิษนะครับปลอดภัยจากสารเคมี นะครับกินแล้วก็ ดีต่อสุขภาพนะครับ คันผักตามตลาดตะไนเนี่ยโอ้นะครับกินเริ่มแบบคึดๆแน่นะครับ เพราะว่าจัก ยาฆ่าหญ้าจัก ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมี ผสมปนเปนะครับก็คือว่าเราบางครั้งบางคราว ก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะครับว่าเป็นการปลูกขายนะครับ ก็อยากให้ผักงาม ต้องใส่ปุ๋ย ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแต่ว่า ผู้ที่เป็นผู้กินหรือว่าผู้บริโภคนะครับมันก็ เกิดอันตรายต่อสุขภาพร่างกายนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยครับยอดงามนะครับผักกูดผักป่าครับผม อยู่ในป่าในดง นี่ยอดงามครับ ยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับผม อู้ยอดนี้ใหญ่ครับ ใหญ่งามใหญ่งามใหญ่คักนะครับผม งามนะครับ ยอดบวบอ่อนๆนะครับผม อันนี้ก็ใหญ่นะครับ นี่ยอด เริ่มยาวแล้วแต่ว่ายังอ่อนอยู่นะเอาส่วนที่มันอ่อนเอาส่วนไป ผมไม่ไม่ยอดแบบนี้ผมจะไม่ค่อยเอานะครับเนี่ย ตอนนี้ครับ ผมบ่เอาแต่เพิ่นก็ว่ากินได้กันนะครับมันก็แซ่บเหมือนกัน หลังมาหลังมากก็เก็บนะครับ ผมจะมักยอดที่ว่ายังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ นี่ครับผมยอดนักเสียนะครับ แล้วก็ยอดสั้นๆนะครับเพราะว่าผมมักแบบนั้นนะครับผม นี่ครับผมยอดง่ายๆนะครับเป็นตะสะออนนะครับ ง่ายๆบวบนะครับผม อู้นะครับ นี่คือยอดเริ่มยาวนะครับแต่ว่ายังไปมันยังบ่ทันบาน ไปยังบ่เกิดครับ ก็ไม่ยอดสั้นๆ สั้นแบบนี้นะครับ งามนะครับผม ตามจริงผมมักยอดแบบนี้นะครับ เห็นว่ากินแซ่บนะครับเอาไปพัด น้ำมันหอย แซ่บหลายนะครับ นี่ หอยใหญ่ๆบวบนะครับ ยอดงามนะครับผม จะซ้อนปะครับผม ยอดงามคักนะครับ ยอดงามอยู่นะครับ นี่ครับพอใช้ได้นะครับผม รวมไปถึงยอดนี้นะครับ ยอดบวบแย่ๆนะครับผม ก็จะมียอดที่ผมมักนะครับ ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ มันสั้นๆนะครับยอดนะสิ เอาไปกินแซ่บนะครับ มักไผ่มักมันมักคือกันนะครับผมแต่ละคน จุดนี้ก็หลายนะครับผม ยอดงามอยู่นะครับ คือมันจะมียอดที่ยาวขึ้นมาแล้วก็ ยอดต่อลงไปอีกยอดสั้นๆนะครับตอนนี้ผมเก็บยอดยาวก่อนนะครับ คอยจะรอเบิ่งยอดสั้นๆนะครับ นี่ มียอดยาวสินะครับ ก็ยอดสั้น แบบนี้นะครับนี่ หลายอยู่นะครับ ได้อยู่ได้กินอยู่นะครับสำหรับผักกูดป่านี่นะครับ ยอดก็ถือว่า ยอดใหญ่อุดมสมบูรณ์ ยอดอวบดีนะครับ เก็บไปเหมือนกันเก็บไปเรื่อยๆครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่า หลายคนอาจจะรู้จักดีแล้วก็คุ้นเคยนะครับ กับการเก็บผักกูดนะครับ แต่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นก็เก็บนะครับจะเป็นผักกูดฝรั่ง แล้วเขากับผักกูดแบบไทยๆนะครับนี่ ยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับ แซ่บบ่แพ้ ของเมืองนอกนะครับ สำหรับผักกูดของเมืองไทยนะครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ยอดนี้แห้งอวบคักนะครับพูด สองยอดสองยอดนะครับก็คือผมบอกไว้ตอนแรกนะว่าจะมียอดยาวแบบนี้ ครับนี่ใหญ่ๆอวบนะครับ ก็จะมียอดอันสั้นอีกยอดหนึ่งนะครับ ทุกกอจะเป็นลักษณะนะครับผม อันนายนะครับ งามนะครับ จะแง่บวบนะครับ ทั้งใหญ่และอวบ ผักกูดป่านี่นะครับ นี่ งามๆนะครับผม นี่ก็สองยอดนะครับ ยอดสั้นๆนะครับผม นี่โอ้นะครับเป็นตะซอนนะครับ แง่บวบงามนะครับผม เที่ยงย่างผ่านไปแล้วนะครับก็ยังมีอีกนะครับหมายถึงว่า ก็คือ ย่างผ่านไปนะครับที่บ้านเบิดแล้ว เบิดแล้วมันยังบ่เบิดนะครับยังมีอีกนะครับนี่ กลับมาทางเก่ากับพ่อนะครับผม นี่ยอดงามนะครับผม ก็ยอดสั้นๆนะครับ ผักกูดผักธรรมชาตินะครับ ทางด้านนี้อีกนะครับผม โอ้ ขี่ห้อยหาเก่ายอดนี้แล้วบ่เห็นยอดนี้ <laughs> ข้างๆกันบ่เห็นนะครับ อ้าว กลับมาอีกรอบก็ได้ให้เก่านะครับผมนี่คือ ผักกูดนะครับผักป่า ที่ยังคงหาอยู่หากินได้นะครับผม หลายพื้นที่อาจจะบ่มี นะครับหลายพื้นที่อาจจะบอกว่าโอ้อยากไปเก็บน้ำเด้ว่าซั่น ครับอิจฉาเด้ว่าซั่น <laughs> เอานะครับมาเก็บน้ำกันครับ หรือผู้ใดบ่สะดวกก็ ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับเก็บออนไลน์ นะครับเบิ่งคลิป เก็บผักกูดน้ำผมก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมครับผม นอกจากผักกูดเราก็ยังมีผักน้ำนะครับแต่ว่า มันก็ขึ้นผสมกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นป่าผักน้ำโดยเฉพาะนะครับ มันจะหลายนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปป่าผักน้ำนะครับ ซึ่งมันอยู่อีกหม่องนึงนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ เห็น สองสามยอดอยู่นะครับผม ผักน้ำนะครับ ขึ้นผสมปนเปกันไปนะครับ เป็นผักป่า ผักปลอดสารพิษครับผม อันนี้ก็งามนะครับผม สองยอดพวกนี้นะครับ เบื้องด้านในครับผม มียอดอยู่นะครับ กันไปเรื่อยๆครับผมเก็บมันกันไปเรื่อยๆ ขุดปลานี่ร้ายนะครับ ยังก็หกปลาหกแน่ ของเครือของยังไปนะครับก็ค่อยๆไป ไปเฝ้าไว้เลยนะครับแล้วจะลม <laughs> นี่ ยอดนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ผักกูดนะครับเป็นผักที่ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับบ่ได้ปลูกนะครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่นะครับ หลายพื้นที่อาจจะมีหลายกว่านี้นะครับแต่ว่าพื้นที่ผมก็ มีสิบ่หลาย แต่ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ บ่อึดกินนะครับผม ยังมียอดให้เก็บอยู่นะครับ ยอดหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะมียอดอันสันอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเอาอีกครั้งหนึ่งครับ ผักกูดต่อครับผม ยอดงามนะครับ คงมียอดให้ได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผักกูดโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ฝนเริ่มตกใส่นะครับ ผักกูดก็จะออกยอดดี แห้งยอดดีนะครับ ยอดงามนะครับผม เก็บกันเพลินๆครับ เก็บกันแบบเพลินๆนะครับผม กูดยอดเอาแย้มงามนะครับ ยอดแง่ยอดอวบนะครับผม งามๆครับผม ยังคงมีให้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ กูด ผักป่าที่กินแล้ว กินแบบบ่คึดนะครับ กินแบบสบายอกสบายใจนะครับเพราะว่า มันบ่มีสารเคมีนะครับ ผักบ้านนี่บางเทื่อนี่โอ้กินเราก็ยังคึดอยู่นะครับ คึดยัง คึดเพราะว่า คึดยังนะครับคึดเพราะว่า อย่างมันมีสารเคมีนะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ว่าผักป่านี่โอ้ปลอดภัยแน่นอนครับผม แต่งามนะครับ พาพี่น้องเบิ่งกอหน่อไม้นะครับผมนี่ หน่อกำลังงามนะครับผม เห็นเบิดนะครับนี่ หน่อกำลังพอกินนะครับนี่ หน่อใหญ่นะครับ เกิดหลายนะครับหน่อไม้เพราะว่าฝนตกมาเราดินมันซุ่มนะครับ แล้วมันก็เป็นนาถือว่านาฝนเรานะครับหน่อไม้ก็เกิดหลายครับ เราทำงามครับผม เกิดหลายอยู่นะครับผักกูดนะครับ บางจุดก็ยอดใหญ่ยอดอวบนะครับ บางจุดก็ยอดบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ก็แล้วแต่ จุดที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับ บางจุดนี่มันพื้นดินอุดมสมบูรณ์นะครับก็ยอดใหญ่ยอดงาม บางจุด บ่อุดมสมบูรณ์ก็ยอดน้อยนะครับแต่ว่าก็ เอาไปเฮ็ดให้กินแซ่บเหมือนกันครับผม นี่ผม ยอดกำลังงามนะครับผม นี่ ผักกูดนะครับ ปลานี่ก็ค่อนข้างที่จะหกแน่นิดนึงนะครับยังไม่ได้ถางไว้ แต่ว่า พอมีหยอดในเขียบอยู่นะครับ มันถางไว้ก็จะเก็บง่ายนะครับเพราะว่า ก็จะแปลน โมหกนะครับ แต่ว่านี่ก็พอได้เก็บอยู่นะครับสำหรับยอดผักกูดปลานี่นะครับ ยอดงามครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับ ยอดอันสั้นทั้งสิ้นนะครับ ผมมักอันสั้นแบบนี้นะครับคือไปผัดแซ่บนะครับ นี่ยอดอันสั้นนะครับผม แบบนี้นะครับผัดแซ่บนะครับผม ผมจะบอกว่ามันเหมือนกับเครื่องหมายคำถามนะครับนี่ มันคล้ายนะครับหลายคนจะบอกว่าคล้ายคือผม มันคือกับเครื่องหมายคำถามนะครับ ยังคงมีพอให้ได้เก็บนะครับผม ผักกูด ผักป่าผักธรรมชาตินะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม คนบ้านป่า หากินน้ำป่าน้ำเขานะครับ ยอดงามๆครับผม เหมือนกันไปเรื่อยนะครับเบิ่งกันเพื่อนครับผม เดี๋ยวจากมือหนึงนะครับมีโอกาส มันจะทางให้มันเป็นแปลนไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามันแปลนมันก็จะเก็บง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเขามาเก็บมันก็ รู้สึกว่ามันจะมีความปลอดภัย <laughs> เก็บแบบนี้ก็จะ รู้สึก เกรงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าปลามันหก ยันงูยันเหี่ยวนะครับผม เดี๋ยวมารอบหน้าจะมาถางอีกดีนะครับ เวลาจะถางมันเป็นแปลนนะครับ ยอดงามอยู่นะครับผมเอาไปพัดเอาไป ย่ำก็แซ่บนะครับ บางส่วนก็เริ่มที่จะ บานนะครับ ใบบานแล้วก็เริ่มแก่นะครับ มันจะกินบ่ได้นะครับก็จะส่วนที่เป็นยอดอ่อนนะครับ ขูดยังหลายนะครับสำหรับปลาเนี่ย เดี๋ยวมาเราต่อไปผมจะทางไว้ดีๆนะครับ จะได้เก็บง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาเก็บก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ พอปลาบ่หก กันปลาหกก็จะรู้สึก ยานจานนิดนึงนะครับผม ด้านนี้นะครับ ยอดแง่ๆบวบนะครับ ผักกูดนะครับผักปลาผักธรรมชาตินะครับ กินแล้วปลอดภัย ดีต่อสุขภาพนะครับ กินบ่ได้เคลื่อนไรคือผักตลาดดีครับ ผักตามตลาดตะไนนี่บางเทื่อกินเราก็ยังเครียดอยู่นะครับ เพราะว่า เพิ่นปลูกขายเนาะ ธรรมดาที่จะต้องใส่เคมีแน่นะครับ เพื่อที่จะให้ผักงามแต่ว่าผักอันนี้บ่ต้องใส่สารเคมี บ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็งามตามธรรมชาติอยู่แล้วครับผม เก็บไปอีกจักหน่อยนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ยอดสันก็น่านะครับ นี่ ยอดสันทั้งสิ้นนะครับ เอายักกรรมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วนะครับ กับการเก็บผักกูดในรอบนี้นะครับผม นี่งามนะครับ อ่ะนี่ครับจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทำการเก็บผักกูดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ในผักกูดหลายหลายนะครับผม หลายคนสงสัยว่าหลายซ้ำใดแล้ววะสัน <laughs> เอานะครับให้เบิ่งผักกูดยอดงามนะครับผม ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับเนี่ย ของบางแง่เลยนะครับผักกูดเนี่ย เก็บไปแล้วสิก็จะไปแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับแบ่ง เพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับแจกพี่แจกน้องแน่นะครับ ลำพังให้กินก็กินบ่เบิดนะครับกินคนเดียว กินในครอบครัวของกระโบเบิดนะครับก็เอาไปแจกพี่แจกน้องนํนะครับผม นี่คือ ผลงานการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับกับการเก็บผักกูด ยอดใหญ่ๆงามๆนะครับผม หลายคน คิดในใจอู้เอามาให้จากกำในหน้าเอาแต่ เป็นกระพัดแสบแถวแต่นะ ยอดใหญ่งามบวบนะครับผม ให้เบิ้งนะครับนี่ยอดนักเสียนะครับจะพัดแสบนะครับผมนี่ นี่คือผักกูดนะครับผักป่าที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับบ่ได้ปลูก บ่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับเป็นผักที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับมีอยู่ตามป่าตามเขานะครับ เรียกว่าผักกูดนะครับอยู่เมืองนอกก็มี เห็นคลิปในเมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นนะครับพี่น้องคนไทยไปอยู่ เพิ่นจะเก็บผักกูดด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นผักกูดฝรั่ง เป็นผักกูดธรรมชาติที่เกิดอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นผักกูดบ้านเฮา นะครับผักกูดเมืองไทยนะครับ ยอดอาจจะบ่ใหญ่คือฝรั่ง <laughs> ยอดอาจจะบ่ใหญ่ซ้ำผักกูดฝรั่งนะครับอาจจะบ่งามซ้ำแต่ว่าอันนี้ก็ ถือว่าเป็นผักกูดที่ มีตามธรรมชาติของเมืองไทยนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับสำหรับการเก็บผักกูดมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องปองฝ่ายสุผู้สุคนนะครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกันและกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมยามทำข่าวกันถึงบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะอำพาลาจากกันไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สุขสมบัติกันสุขผู้สุขคนบ่เจ็บบ่จน ไปแล้วสวัสดีครับ